ภายในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาดูกันว่า Hyper Upgrade Titan Speakerman นะครับระดับ Exclusive เนี่ยจะสามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับทุกคนครับเอาละฮะก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่เกม Toilet Tower Defense อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่กับใน Trading Plaza นะครับเฮ้ยผมรู้สึกว่าทำไมมันยังไม่มีคนมาอ๋อผมปิดเทรดอยู่ดีกว่าจะมีใครเทรดอะไรให้เราบ้างนะครับอืมโอเคโอเคผมบอกเลยว่าตัวอัปเกรดนะครับเป็นตัวที่โคตรดีนะตัวแบบ Speakerman Hyper ตัวเนี้ยผมจะเรียกมันว่าตัว Hyper แล้วกันนะชื่อมันค่อนข้างยาวนะทุกคนเอ้ยจะมีใครเทรดมาหรือเปล่าเนี่ยนะผมขอส่องก่อนอืมเฮ้ย Godly โอ้โหผมบอกเลยว่าถ้าแลก Godly เนี่ย Godly ต้องใช้แบบเป็นสิบตัวเลยนะเออมีใครแบบสนใจหรือเปล่าเนี่ยมาแล้วหนึ่งคนฟึบมาผมเสนอตัว Hyper ไปเลยแล้วกันนะครับ Titan Clockman โอ้โหไม่ไหวครับอันนี้ถือว่าไม่ได้เลยนะคือมัน low มากๆนะไม่ได้โอเคจริงๆถ้ามีตัว ดี เจ นี่ผมแบบพร้อมแลกเลยนะ ดี เจ เนี่ยเออผมแลกแบบสดๆในคลิปนี้เลยนะอืมมีใครมี ดี เจ หรือเปล่าเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างหายากเหมือนกันนะ ดี เจ นะครับจะหาเทรดอย่างเงี้ยหาค่อนข้างยากนะผมว่าแต่ถ้าแบบจะหาพวกอืมซื้ออะไรอย่างเงี้ยราคาก็แพงมากนะครับมาเสนอไปเลย Hyper นะครับอ่ะ Upgrade Titan Speakerman Santa นะครับอุ้ยโอ้โหอันนี้ก็คือน่าจะทุ่มหมดตัวแล้วนะครับผมให้ผ่านก่อนละกันนะครับมันน้อยไปนะเทรดมาแล้วหนึ่งคนนะฟืบอ่ะเสนอไปเลยนะครับเขาจะสนองเราหรือเปล่าโอ้โห ที วี Woman นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าเสียเงินเมื่อก่อนนะครับผ่านนะครับถูกเกิน Clockman ตอนนี้ยังเทียบกับตัวนี้ไม่ได้นะครับผมบอกเลยมีอีกไหมเพิ่มเติมเพิ่มเติมเพิ่มอีกเพิ่มอีกอ่ะเราจะบอกให้เขาเพิ่มอีกนะครับเพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อยไอ้หนู please please อะไร เพิ่มอีกนายต้องเพิ่มอีกสิโอ้โหไม่น่าไม่น่าได้ครับในตัวเราแลกได้ไหมโอ้ไม่ไม่ไหวครับไม่ไหวไม่ไหวอ่ะระหว่างนี้ก็จะโพสต์ไปเรื่อยๆเลยนะครับตัวพูนะครับตัวพูตัวพูตอนปีใหม่นะครับระดับ Mythic Green Laser หมอนะครับฟาร์มไม่ไหวครับผ่านก่อนเลยขอแลก Hyper โอ้โหบอกเลยว่าโคตรไม่คุ้มเลยนะครับอันนี้ไม่คุ้มเลยนะครับผ่านนะฮะโอเคเสนอนะครับ Hyper ไปเลยโอ้โหโอ้โหมาอย่างนี้มาอย่างนี้เลยเหรอไม่น่าไหวครับทุกคนผ่านก่อนแล้วกัน Godly มาหนึ่งตัวยังไงอุ้ย Godly ลายเซ็นด้วยแต่มันทำอะไรได้ทุกคน <laughs> มันก็ได้เท่แหละนะฮะทุกคนครับแต่มันก็เอามาแลกไม่ได้นะครับเออขอเขาเพิ่มก่อนแล้วกันนะครับอ่ะโชว์เขาหน่อยว่าเรามีจริงนี่ครับกินมาโอ้โหดีเจดีเจมานะครับเป็นตัว boost damage นะครับเพิ่ม damage ให้กับตัว unit ของเรานะฮะน่าจะไม่มีแล้วแหละผมว่านะครับอ่ะผ่านก่อนละกันนะครับจะได้ดูคนอื่นด้วยเนาะเฮ้ยมีขากุดด้วยคนนี้น่าจะรวยรวยแน่ๆมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยอู้ oh my god แต่ราคาก็ยังต่างกันอยู่นะ Corrupt นี่ผมรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันราคาสูงมากในตลาดตอนนี้นะ ผมบอกเลยว่าตลาดเนี่ยต้องการมันมากนะครับ ราคานี่ประมาณไม่เกินพันนะครับ แต่ถ้าเทียบกับตัว Hyper เนี่ยนะ ผมบอกเลยว่าราคาเนี่ยมี สองพัน กว่าบาทได้ เออ สองพัน กว่าบาทในตลาดแบบว่าข้างนอกเลยครับทุกคนไม่ใช่ในเกมนะ เออ แล้วส่วนแบบว่าเรื่องแบบข้อดีอะไรเงี้ยสู้ Hyper ไม่ได้นะครับ Corrupt คือแบบสู้ Hyper ไม่ได้เลยนะ เพราะว่า Corrupt มันผมว่าไม่ค่อยโหดนะเอาจริงมันมันเท่มันเท่แต่มันไม่ค่อยโหดนะครับ เพิ่มเพิ่มเพิ่มผมลองขอเขาเพิ่มดีกว่านะครับ ขอเพิ่มเติมแล้วกัน โอ้โห ไม่ไหวว่ะ อือหือ อือหือ คือเขามีตัวดีแค่ แค่ไม่กี่ตัวนะฮะ เฮ้ย เฮ้ยแต่ Corrupt นี่ผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่แบบน่าสะสมมากๆเลยนะ เป็นตัวช่วงวันฮาโลวีนนะครับทุกคนครับ นี่เป็นตัว mythic ของวันฮาโลวีนนั่นเองนะที่มีกิจกรรมนะ โอเคผมขอผ่านก่อนละกันนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าอยากได้นะ เออ แต่ไม่ใช่เอามาแลกกับตัว Hyper อันนี้ไม่คุ้ม โอเค ผ่าน อ่ะโพสต์ต่อนะครับ เฮ้ย โอเคนะ เริ่มมีตัวที่แบบว่ามันสูสีกับเราแล้วนะ เออ โอเค Clockman นะฮะ โอโอมาเป็นชุดเลยนะครับ Green อัพอัปเกรด โอเค ผ่านนะฮะ มาอีกฮะ มาอีกหนึ่งครับ อ่ะ Hyper Hyper อะไรได้ ฟึบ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  Dog Day Dog Day not hyper คือเขาอยากได้ตัว Godly มาแลกกับ Clockman นะครับ ที่ผมอ่านดูเนาะเขาอยากได้ Godly มาแลกกับเจ้า Clockman อืม นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า เออผมไม่ได้มาเพื่อสิ่งนี้นะครับ remove remove hyper โอ้เขาเป็นคนดีนะเนี่ย เขาเป็นคนดีนะ เมื่อกี้ที่ผมกดก็คือผมให้ hyper เข้าไปด้วยนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ถือว่าผมไม่ได้มาเอาอะไรมาแลก คือผมเอา Hyper มาแลกนะครับ เออเขาเป็นคนดีนะครับ คนเมื่อกี้ Engineer ลายเซ็นด้วยนะครับ Upgrade Titan นะครับ Godly นะ ไม่ใช่ลายเซ็นนะครับ เทียบไม่ติดเลยนะครับ Engineer กับตัว Hyper เทียบกันไม่ได้เลยนะครับ ข้อดีคือต่างกันเยอะเลยนะครับ ส่วน Godly เนี่ยมันหาได้นะครับ มันหาสุ่มในตู้ได้เนี่ย เออ ตัว Hyper เนี่ยมันยากนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ Robux ในการซื้อเนาะ หรือว่าใช้เพชรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันมันยากอ่ะถ้าให้เทียบแบบตรงๆนะครับ เพิ่มเติมหน่อยนะครับ เทียบไม่ได้ครับ ผมจะแบบเปรียบเทียบให้ทุกคนดูอย่างนี้เลยนะครับ Engineer เนี่ยมันเป็นตัวตัวแบบสุ่มก็จริงนะครับ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนมันเป็นตัวสุ่มในใน shop ตรงนี้นะครับ ก็จริงแต่แบบว่าคือ Engineer มันมันมันเล่นอะไรไม่ค่อยได้แล้วอ่ะทุกคนนะ ถ้าแบบในโหมดโหดๆอ่ะมันเล่นไม่ได้แล้วนะครับ ส่วน Godly ก็เรายังหาซื้อได้นะครับ ส่วนตัวโล่ตัวนี้ตัว Green ตัวนี้นะครับ เราสามารถซื้อเป็น Robux ได้นะครับ ซึ่งราคามันมันไม่ได้แพงเนาะแล้วก็เราสามารถเอาตัวอื่นเนี่ยไปแลกได้ด้วยนะครับนะครับ มูลค่ามันต่างกันนะฮะ มีแค่นี้โอเคผ่านครับ ต่อเลย เอ้ามาเร็วซะด้วยคนนี้ คนเดิมผ่านนะฮะ Godly นะครับ Green ดี เจ Clockman Camera นะครับ คิวบิดนะครับ อือหือ อือหือ โอ้โห เพชรกิกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ผ่านนะฮะทุกคน โอเค โอ้เชฟ นี่เนี่ยผมชอบอย่างเงี้ย เนี่ยเปิดมาสวยอย่างมันต้องอย่างงี้นะ ถ้าจะไปแลกจริงๆนะ เนี่ยเปิดมาสวยนี่ครับ เปิดมาเจ้าเชฟเนี่ยตัวอย่างตัวเชฟตัวอะไรอย่างเงี้ย Clockman อย่างเงี้ย มันเล่นได้ godly อย่างเงี้ย นะ เนี่ย อย่างเงี้ยน่าสนใจนะครับ แต่ถ้าแลกกับ hyper ก็ ผมมองว่ายังไม่คุ้มนะครับ เออเนี่ย ถ้าเปิดมาอย่างเงี้ยมันค่อยคุยกันได้ นะครับ อันนี้เขาน่าจะทุ่มหมดตัวนะครับที่ผมดูนะ โอเค ดูคนต่อไปเลยดีกว่านะครับ อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เขารับอีกแล้ว เฮ้ย เออ มันต้องเปิดมาอย่างนี้ดิ เพิ่มเติมหน่อย ผมจะเอาอีกอะ บวกบวก อ่ะ บวกบวกหน่อย ผมอยากผมจะลองแบบ ลองดูว่าเขาจะให้ผมได้สุดเท่าไหร่นะครับ คนนี้เขามีเพชรด้วยนะ สี่ร้อยยี่สิบห้า โอ้ mythic ตัวนี้ตัดไปเลย ตัดไปเลยนะครับ mythic ไอ้พวกเนี้ยมัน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 แบบมันหาได้นะครับ อืมเขาน่าจะมีแค่นี้แหละ เพิ่มเติมได้ไหมสี่สองห้า เดี๋ยวผมลองก่อน อ่ะ ผมจะลองขอเพชรเขาด้วย สี่ร้อยยี่สิบห้า เพชร เฮ้ย โอ้ my god คือเขาทุ่มหมดตัวเพื่อตัว hyper นะฮะทุกคนครับ ซึ่งเขามี corrupt ด้วยนะ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ถือว่าสามารถเอาต่อรองได้นะฮะทุกคน โอเค ถือว่าคนเนี้ยเสนอมาดีมากนะครับ เออ ผมชอบตรงที่ว่ามันมีตัว corrupt นะฮะ เออ มันคุ้มอยู่นะ เออ ถามว่าคุ้มไหมมันก็ไม่ได้คุ้มอะไรขนาดนั้นน่ะ อ่ะ นะครับ แต่ก็พอคุยกันได้ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนครับ กับตัว hyper ของผมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการเทรดของผมในวันนี้ก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับทุกคนครับ โอเค เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย